ไม่กักแล้ว บิ๊กเอ็ม ควง CEO หนุ่ย สาวคนสนิทบุกคุยแซบโชว์ เคลียร์ชัดสถานะรักกันแบบไหน ไม่ปล่อยให้แฟนคลับรอนาน พระเอกกล้ามสวย บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ ควงแขน CEO สาวคนสนิท ดีกรีเจ้าแม่หลอดไฟชื่อดังที่สุดในวงการไฟฟ้า ยี่ห้อ Bioenergys หนุ่ย-ธัญณิชา วัฒนปรีชาชาญ ออกมาเคลียร์ชัดจัดเต็มประเด็นแอบบินลัดฟ้าไปมูเตด้วยกันที่อินเดียแบบหวานฉ่ำ แถมกลับมาไทยยังเดินสายทำบุญตัวติดกันตลอดเว ผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด งานนี้ทำเอาหลายๆคนที่ได้เห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ผ่านรายการ ถึงกับออกอาการหมั่นเขี้ยวไปตามๆกันเลยค่ะ
ข่าวเมาส์มาถึงคุณปณิตาหนาหูมากว่าน้องชายคนนี้มีความรักไปเรียบร้อยแล้วกับสาวคนข้างๆ ขอเคลียร์ความสัมพันธ์แบบชัดๆ แบบคุยแซบโชว์ คุณโสดหรือคุณไม่โสดคะ
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ ยังโสดอยู่
แล้วพี่หนุ่ยของคุณข้างๆนี่ยังไงคะ
พี่หนุ่ยผมก็รัก
โสด
แต่คือเรารักแบบเป็นพี่กับน้องกัน
อ่า
ใช่
แล้วพี่หนุ่ยโสดไหม
โสดค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ดิ
โสดนะคะ
ไม่อย่างนี้ก็มีสิทธิ์สิอนาคตอ่ะ
โอ้ พี่พี่ก็ชงดีมากเลยนะฮะเนี่ย <laughs> พี่ชงดีมากเลยอะไรให้อย่างนี้พอเห็นข่าวอย่างนี้มาความสงสัยของสังคมกระแสสังคมทั้งสองท่านได้มีพูดคุยกันไหมครับถึงข่าวประเด็นแบบนี้
เออได้คุยกันไหม
ก็จริงๆแล้วอ่ะ คือหนุ่ยเองเราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาก็ทำธุรกิจ เราก็เป็นแม่ค้าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาเห็นหน้าข่าวว่า อุ๊ย มีข่าวกับพระเอก อ้าว
คนรอบข้างตกใจไหมพี่หนุ่ย
โอ๊ยตกใจค่ะ
เชื่อว่าเพื่อนๆต้องส่งข้อความมาเต็มเลยใช่ไหมฮะ
อา ตกใจค่ะตกใจก็แต่ว่าข่าวที่ออกมามันเป็นข่าวดีไงคุณเอสเราก็แบบ
ถามเต็มเลย
อ่ามันเป็นข่าวดีมันไม่ใช่
เหมือนกับ
อ่า
ข่าวที่เสียเสียหรือติดลบใช่ไหม
ใช่เป็นข่าวดีเราไปทำบุญกันเราไปอ่ามูกันสายมูยิ่งมูเรายิ่งรวยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก่อนที่มีข่าวเนี่ยเรามูแล้วเรารวยแล้วเรายิ่งมูยิ่งรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า อ่าจนสุดท้าย
เราก็ไปด้วยกัน
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็คือยิ่งมูยิ่งรวยไงเราก็ด้วยความที่หนุ่ยเองก็เป็นคนชอบลงรูปอยู่แล้วไงเราก็โพสต์รูปไปโพสต์รูปไปโดยไม่ได้โดยไม่ได้คิดอะไรว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมี
อืม
อ๋อเดี๋ยวกลาย
อ๋
ข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกระแส
อเออ
อ่าแล้วแล้วตัวน้องบิ๊กเอ็มล่ะฮะรู้สึกยังไงเวลามีข่าวแบบนี้
ค่ะค่ะ
ผมก็เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราเราไปด้วยกันเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปที่ไหนเราไปทำอะไรกัน
เออ
นะครับ แต่ผมจะเป็นห่วงพี่หนุ่ยมากกว่าเพราะว่าอย่างเราเป็นดาราเราชินกับการมีข่าว
ค่ะเราจะชินเนอะ
ชิน
อยู่แล้ว
เออ
ชินใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกตกใจนิดนึง
อืม
ว่าเฮ้ยอยู่ๆก็มีแบบมีหน้าเราอยู่บนอ่าใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
คนจับจ้อง
อะไรงี้มีคุยกันไหมครับไม่มีการแบบว่าคุยสนทนากันไหมว่าเฮ้ยพี่อย่าตกใจนะหรือว่าอะไรเพราะน้องเอ็มบอกว่าเรามีความสัมมีประสบการณ์ทางวงการอยู่มีการพูดคุยกันไหมครับ
พี่หนุ่ยค่อนข้างที่จะตกใจนิดนึงช่วงแรกๆแต่ผมก็จะบอกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับพี่หนุ่ยแบบมันมันมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
มันเป็นเรื่องปกติที่อ่ะ ก็ไปกับคนดังอ่ะแล้วแบบมันก็ท่านมีภาพ
อืม
เออ
คู่กันแล้วเขานักข่าวเขาไปทำข่าวมันก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่จริงพี่ไม่มีอะไรหรอก
อืม
สมมติพี่ไปกับคนดังที่เป็นผู้หญิงอ่ะมันก็อาจจะดูแบบอ่ะก็ก็มีข่าวกับคนดังที่เป็นผู้หญิงแต่มันอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับคนดังที่เป็นผู้ชายไงแล้วบังเอิญน้องเขาดันโสดด้วยไงพี่พี่ก็โสดด้วยไง
ค่ะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอ้โหเดี๋ยวนะฮะ
เออใช่ไหม
โอ้โหคำคำถามคือคำถามต่อไปเนี่ยดีมากเลยนะฮะเราคุยเหมือนเคลียร์กระแสเอ่อเคลียร์ประเด็นนี้ไปเรียบร้อยแต่คำถามคือเอ่อประทับใจอะไรใน
เออ ค่ะ ขยี้ลงไปอีกนะคุณเอสกันตพงศ์ขยี้ลงไปอีกนะเออ
<laughs> ขยี้คำถามทำไมมาขยี้เหมือนเมื่อกี้ไม่ขยี้แล้ว ประทับใจอะไรใน กันและกันครับผมทั้งสองท่านใครจะเริ่มก่อนดีครับ
ให้ฝ่ายชายก่อนเดียวเออ
อ่า อ่าเหรอคะโอเคค่ะ
ผมชอบที่พี่หนุ่ยเป็นคนที่กตัญญูครับ ผม
อืม
อืม
จะเห็นพี่หนุ่ยแบบ เอ่อ ไปทำบุญกับคนแก่แล้วก็ทำบุญกับ คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมเห็นแล้วก็แบบประทับใจมากแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญมากซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วด้วย
อ๋อแล้วแล้วพี่ล่ะครับประทับใจอะไรในตัวน้องครับ
จริงนี่คือประทับใจจนถึงขั้น เชิญน้องอะให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นะเออ
เออ แล้วคือ
อืม
สิ่งที่แบบว่ารู้สึกประทับใจในตัวน้องคือ
ก็ประทับใจหลายอย่างค่ะ
ประทับหลายอย่างอย่างเช่นที่ประทับใจที่สุดเลย
หลายอย่างนะคะ
หล่อครับ
เอ่ออ๋อเหรอ
ละอ๋อ
หล่ออ่ะอันนั้นรู้ใครๆก็รู้เออ
อันนี้ อันนี้ อ่าประทับใจน้องอ่าพอได้ร่วมงานกับน้องนะคะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานคือเวลาที่เราทำงานร่วมกันนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านมาดีทำงานอะไรพวกืเนี้ยค่ะแล้วก็สายบุญสายมูใจดีแล้วที่สำคัญนะคะรักคุณแม่มาก
ครับ อ ม อ๋
อ่า
อา
อ
กินง่ายนะ
จริง
โอ๊ย
จริง
กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายค่ะคือพากินมาม่า
อ่า
พากินมาม่าก็กินพาทานอะไรได้หมดเลยซึ่งเราเราปลาร้านี่เขาชอบค่ะ
<laughs> ใช่ ปลาร้า
อ๋
อืม
อา
อ
แต่จริงๆนะคุณผู้ชมถ้าใครเนี่ยได้อยู่มีโอกาสเนี่ยดูดู บิ๊กเอ็ม ถ้าสมมติว่าดูแค่แบบผ่านสื่อหรือผ่านโซเชียลเนี่ยอาจจะเห็นแบบบุคลิกน้องอาจจะไม่ค่อยคุยดูนิ่งๆแต่เวลาที่เขาอยู่กับคุณแม่เขาอยู่ในครอบครัวเขาเองเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่น่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจแม่มากๆอย่างที่พี่หนุ่ยบอกเลยจนเนี่ยแหละความใส่ใจของของแม่เนี่ยทำให้พี่หนุ่ยประทับใจในตัวน้องล่าสุดก็เลยดึงน้องเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลอดไฟ
มากค่ะ
Bio Energy ของคุณหนุ่ยเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือที่อยู่ข้างหน้านี้เลยซึ่งคุณหนุ่ยเองก็ได้รับฉายาจากทุกคนอยู่แล้วอะทุกคนใครถามหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยไหนในวงการก็จะรู้ว่าหนุ่ยเจ้าแม่หลอดไฟ
อืม
วันนี้เป็นเจ้าแม่หลอดไฟจริงๆตัวเราเองเราก็สามารถจะ present สิ่งเหล่านี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณหนุ่ย present เองด้วยทำงานเองลงเบื้องหลังเองด้วยแต่ทำไมวันนี้เลือกที่จะมีพรีเซนเตอร์น่าจะเป็นดาราคนแรกด้วยไหมคะ
อ๋อมีก่อนหน้าก็มีคุณคุณไมค์ก็มีไมค์อยู่
ค่ะแล้วก็มาเป็นคุณบิ๊กเอ็ม
ค่ะก็ยังเป็น
ทำไมเลือกคุณบิ๊กเอ็ม
เอ่อเพราะว่า
เหมือนหลอดไฟ
อ่าสว่างออร่าโอ้
อ๋
โอ้โ
<laughs> ไม่ใช่
อ
ห
เขาเหมือนเหมือนคนอ่าเป็นคนจิตใจดี ด้วยนะคะมันก็เหมือนกับในใจสว่างแล้วก็น่าจะเหมาะกับหลอดไฟเราด้วยก็คือให้ความสว่าง
ค่ะ